สวัสดีครับ ก็วันนี้ขอพูดเรื่อง ปัญหาทั่วไปหน่อยฮะที่โลกกำลังเป็น ที่ประเทศเรากำลังเป็นไปเนี่ย มันเป็นมานานแล้วล่ะ นะผมก็ สัมผัสมาตั้ง เลือกตั้งได้นะเลือกตั้งได้ก็สัมผัสมาตั้งนานแล้วนะครับ ตก20ปี30ปีแล้วนะครับ30ปี40ปีแล้วนะครับ ประเทศเราเนี่ยมันก็วังวนอยู่ตรงนี้เนี่ยคนขี้อิจฉามันเยอะนะ พอเป็นแล้วเนี่ย คิดว่าตัวเองเนี่ยความคิดดีความสามารถดีแล้วก็ อยากจะเป็นใหญ่กัน นะฮะอยากเป็นใหญ่แล้วไม่ให้เกียรตินะฮะไม่ให้เกียรติกันไม่ให้เกียรติกันเลยความคิดข้านี่ ข้าต้องเป็นหนึ่งข้าต้องเป็นอะไรทุกอย่างก็คือต้องเปลี่ยนพฤติกรรมตรงนี้นะครับ นะฮะเขาเป็นแล้วก็ปล่อยให้เขาเป็นไปบริหารให้ได้ เป้าหมายของการเลือกตั้งเนี่ย การบริหารประเทศเนี่ยเพื่อจะทำนโยบายที่ตัวเองทำนะฮะ ที่ตัวเองทำ ประชาชนเป็นคนเลือกนะครับประชาชนอย่างว่าผมเป็นคนเลือกนะครับ ไม่ต้องมาใส่ไฟผมมองออกประชาชนอย่างผมมองออกว่าคนไหนพูดแล้วทำจริงคนไหนพูดแล้ว ทำไม่จริง เพราะรู้อยู่แล้วว่า สัมผัสมาอยู่แล้วว่า มันมีแต่น้ำอ่ะเนื้อไม่ค่อยมีอ่ะ มองออกนะครับมองออกนะครับถ้าคนไหนพรรคไหนหรือรัฐบาลชุดไหนทำให้กับประชาชน แล้วประชาชนส่วนใหญ่ได้ นะครับทำให้เศรษฐกิจดีทำให้ปากท้องดีขึ้น นะครับ นะฮะเข้ามาแล้วบริหารประเทศได้เนี่ย จะเลือกคนนั้นแต่ถ้าเข้ามาแล้วบริหารไม่ได้แล้วง่อยเปี้ยเสียขาดีแต่พูดมีดีแต่สร้างกระแสเนี่ย ผมก็ไม่เลือกนะครับผมไม่เลือกนะครับผมไม่เลือกนะครับ ประชาชนอย่างผมเนี่ยผมจะเลือกคนที่ทำงานให้ผมทำงานให้นโยบายมันออกมาจริงๆนะครับให้นโยบายมันออกมาจริงๆนะครับ แต่ถ้ายิ่งไปขัดแข้งขัดขาพอเขาเป็นนโยบายแล้วไปขัดแข้งขัดขานี่ผมยิ่งเกลียดใหญ่เลยนะครับรู้นะครับ นะฮะรู้นะฮะ ว่าเขาทำอะไรบ้างเสพข่าวอยู่นะครับดู YouTube ดูทั้ง YouTube ดูทั้งอะไรทุกอย่างเนี่ยข่าวสารมีให้เสพเยอะแยะนะครับ ปัญหาประเทศเราเนี่ยมันเจอทุกด้านนะครับเรื่อง แข่งในการค้าเรื่องเทคโนโลยีเรื่องการศึกษา เรื่อง ภัยพิบัติต่างๆนะครับ เรื่องราคาพืชผลการเกษตร เรื่องปัญหาตะเข็บชายแดน ปัญหาเพื่อนบ้านปัญหาคนอพยพเข้ามา ใครจะเข้ามาแก้ครับ ใครจะเข้ามาแก้ นะครับใครจะเข้ามาแก้ นะครับเขาทำแทบตายนะคุณไปขัดแข้งขัดขาเขาอย่างเงี้ย คุณกลัว คุณตกกระป๋องเหรอถ้าคุณตั้งพรรคการเมืองคุณเอานโยบายมาแข่งกับเขาสินะครับคุณไม่ต้องไปขัดแข้งขัดขาให้เขาทำงานไป นะครับผมมีสมองผมสามารถเลือกได้ นะครับ นะฮะผมสามารถเลือกได้ถ้าไม่ดีผมก็ไม่เอา นะฮะผมไม่ยึดติดกับพรรคไหนหรอก ผมยกตัวอย่างนะอย่างพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเมื่อก่อนผมเลือกตลอดนะตอนนั้นไม่มีตัวเลือกนะครับ มันไม่มีตัวเลือกพรรคประชาธิปัตย์นี่ก็ เอาดีใส่ตัวเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นไอ้เรื่องดีมันก็มีแต่ไอ้เรื่องแบบพูดเป็นต่อยหอยเนี่ย ผมก็เสพนะพูดเป็นต่อยหอยเนี่ย นะครับพอเราดูปุ๊บโอ้ยอย่างนี้มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ได้นั่นอะไรเลยพูดดีทุกอย่างพูดโอ้โหแบบเป็นนักวิชาการฟังแล้วเคลิ้มไปหมดนะ แต่คนที่เขาพูดไม่เป็นแล้วก็ทำงานเนี่ย เขาดันเข้ามานะครับเขาพูดไม่เก่งแล้วเขาเข้ามาแล้วก็ทำสำเร็จเนี่ย ผมก็กลับไปเลือกคนคนนั้น นะครับ ผมก็กลับไปเลือกพรรคนั้น นะครับพรรคประชาธิปัตย์ผมก็ไม่ตั้งนั้นมาผมก็ไม่เคยเลือกเลย นะครับ แล้วยิ่งมา ปั่นประเทศให้ชิบหายไปป่วงอย่างนี้ด้วยผมไม่เอาเลยนะครับผมไม่เอาเลย นะครับผมไม่เอาเลย นะครับ ก็คือ ปากบอกเป็นประชาธิปไตยแต่ ชอบสนับสนุนรัฐประหารชอบใช้เส้นใช้สายอย่างเงี้ยผมก็ไม่เอานะผมไม่เอาเลย นะครับผมเลือกคนที่มาทำนโยบายให้ผม ถึงผมจริงๆนะครับนะผมรอ สวัสดิการจากรัฐบาลอยู่นะครับ ภาษีที่ผมเสียไป ต่อปีต่อปีเนี่ย ให้มันสะท้อนกลับมาหาผมมั่งไม่ใช่เข้ากระเป๋าตัวเองหมดเข้ากระเป๋าพวกพรรคพวกตัวเองหมดไม่ใช่กระเป๋าเข้ากระเป๋าพวกนายทุน หมด นึกถึงพวกผมบ้างนะครับนึกถึงพวกผมบ้าง นะครับ ก็ ผมรอดูพรรคส้มนะ รอดูเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมันจะโดนกลืนไหม มันจะโดนพรรคประชาธิปัตย์กลืนไหม นะฮะ นะอย่าสร้างวาทกรรมเยอะนะครับทำงานครับทำงานเจาะไปเลยว่า อภิปรายไปเลยว่ารัฐบาลชุดนี้มันโกงกินอะไร มันทำอะไรที่ไม่ดีเอามาให้หมดไม่ต้องไปใส่ไฟเอาเนื้อนะครับน้ำไม่เอานะครับน้ำไม่เอานะครับแล้วไม่ต้องไปแย่งเขาทำงาน นะครับถ้าไม่ดีก็เจาะไม่ดีก็อภิปรายไป นะครับ นะผมรำคาญเหลือเกินนะครับไอ้เล่นการเมืองแบบเน่าๆเนี่ย นะ ครับ โอเคนะผมจะลง YouTube นะ ผมขอลง YouTube หน่อยเถอะผม เบื่อเหลือเกินนะครับเบื่อเหลือเกินนะครับเล่นการเมืองแบบเน่าเนี่ย และยิ่งปัญหาประเทศเยอะอย่างเงี้ยผมมองไม่เห็นพรรคไหนเลยนะครับ ยิ่งพรรค เด็กรุ่นใหม่เนี่ย โอ้โหปัญหามันรอบทิศรอบทางอย่างเงี้ย มันจะเข้ามาแก้ยังไงมันจะจับจุดยังไงแล้วบริหาร ผลประโยชน์ยังไงเพราะประเทศไทยอ่ะ มันมีชนกลุ่มเยอะมันมีผลประโยชน์อยู่เยอะแล้วอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเนี่ย ถ้าทำคาสิโนเนี่ย ไม่ทำคาสิโนทำอินเตอร์คอมเพล็กซ์เนี่ยขนาดใหญ่อย่างเงี้ยมัน มีคาสิโนแค่ 10% เนี่ยผมถามนิดนึงนะ ทุกวันนี้ในประเทศไทยไม่มีบ่อนนะไม่มีบ่อนผีเหรอผมถามนะอย่าโลกสวยนะ เปิดให้เกิดแล้วมันแล้วใครเป็นนายทุนนะใครเป็นนายทุนก็จิ้มหัวได้เลยรู้กันหมดไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ นะครับ ไม่ต้องมาโลกสวยนะครับก็คืออินเตอร์คอมเพล็กซ์เนี่ยหนึ่งเนี่ยมันสามารถที่ อันนี้ผมสนับสนุนนะ ฮะ เอาภาษีเข้ามาแล้วทำให้ถ้ามันทำอย่างที่มันพูดได้จริงๆเนี่ยเอาภาษีเอามาช่วยพวกผมหน่อยนะครับมาส่งลูกหลานให้ผมไปเรียนหรือสนับสนุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้มาตกถึงพวกผมสร้างสวัสดิการให้พวกผมเนี่ยก็โอเคเลยนะฮะถ้าจัดงานใหญ่ๆเนี่ยจัดพวกเอาพวก ลิซ่าเข้ามามันมีโดมมี การป้องกันพวกฝนตกพวกอะไรอย่างเงี้ยโดมใหญ่เนี่ยมันจัดงานใหญ่ได้นะครับใครเขาก็อยากเข้ามานะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ เปิดโล่งเงี้ยใครเขาอยากจะมาครับ นะครับใครก็อยากจะมาไม่มาหรอกนะครับแล้วก็ตั้งเป็นศูนย์อย่างเงี้ย มันไปขัดแข้งขัดขาไอ้พวกที่มันมีผลประโยชน์อยู่แล้ว นะครับแล้วมันก็ลงขันกันอันนี้ผมมองนะ อันนี้ผมคนนอกมองนะผมไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรนะครับ ทุกวันนี้ เมื่อก่อนมันก็มีการลงขันกันนะครับนะฮะ เมื่อก่อนทักษิณปราบยาเสพติดอย่างเงี้ยมันก็ลงขัน มาจัดการทักษิณนะครับเพราะมัน ไอเนี่ย เพราะมันไม่ได้ผลประโยชน์นะครับพวกหวยใต้ดงใต้ดินอย่างเงี้ยมาลงขันกันเนี่ยแล้วจิ้มหัวได้เลยว่าหวยใต้ดินใครเป็นเจ้ามือ นะครับ นะฮะใครเป็นเจ้ามือ นะครับ นะฮะไก่เห็นนมงูไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ นะครับผมไม่อยากจะนั่นเลยนะ ผมแค่เป็นประชาชนตัวเล็กๆนะครับ มองเห็นแต่ทำอะไรไม่ได้เห็นแต่ทำอะไรไม่ได้นะครับ อึดอัดเหลือเกินนะครับประเทศชาติจะไปขัดแข้งขัดขากันอีกแล้วนะครับเอากันอีกแล้วนะครับยังเข็ดไม่พอเหรอเมื่อ10 ปีที่แล้วมันเป็นยังไงอ่ะ เป็นยังไงอ่ะ ประท้วงขึ้นเครื่องกันมาประท้วงตอนนี้นั่งเกวียนมาประท้วงเป็นไงอ่ะเศรษฐกิจชิบหายไปป่วงหมด เพราะใคร นะครับอิจฉาเขาเหลืออยากเป็นเหรอ ให้เขาบริหารประเทศไป นะครับ แล้ว4 ปีแล้วค่อยว่ากัน ผมเห็น นะครับบริหารประเทศยังไงผมเห็นนะครับ ผมเห็นหมด นะ ครับและไอ้สื่ออีกนะผมอยากด่าสื่อหน่อย นะไอ้สื่อเนี่ยที่ไม่มีจรรยาบรรณเนี่ย มันจะอะไรกันหนักหนาเหรอมันเสี้ยมเหรอผมอยากจะให้เขียนกฎหมายเนี่ยมาจัดการไอ้พวกสื่อพวกนี้ ให้มันจับเข้าคุกให้หมดแล้ว ริบรอนบัตรประกาศนียบัตรให้หมดเลย นะไม่ต้องมาร้องแร่แหกกระเชิงว่า มีกฎหมายสื่อคุ้มครองนะคุณทำผิดนะเห็นอยู่อ่ะคุณเสนอข่าวผิดปั่นกระแสเพื่อจะให้ ประเทศชาติ ปั่นป่วนเนี้ยอย่างเงี้ยจัดการได้เลยนะครับมีกฎหมายจัดการหน่อยเหอะนะครับที่ประเทศ10 ปีแล้วที่ประเทศชิบหายนี่ก็เพราะสื่อนี่แหละ นะครับ นะเพราะสื่อนี่แหละ นะครับ
ทุกคนก็เขาสามารถโยงได้ไม่น่าอย่างนั้นไม่น่าอย่างนี้อะไร